สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้พี่โรบี้ก็มีโค้ดไอเทมมาแจกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้วก็จะมาบอกกิจกรรมรับเพชรฟรีนะครับ skin ปืนต่างๆ ตัวละคร skin ปืนถาวรนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดกิจกรรมรับของฟรีจากพี่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับฮะก่อนที่เราจะใส่โค้ดกันเรามาแวะดู lucky ตู้ Lucky Royale ก่อนนะครับเผื่อมีอะไรเป็นของฟรีที่เราจะเปิดได้นะครับผม อ่ะ โอ้สุดนี้สวยนะเหมือนจิ้งจอก สุดจิ้งจอกด้วยโอ้โหแขนก็สวย แขนข้างหนึ่งเป็นจิ้งจอกโอ้โห หูด้วย แจ่มแจ่มก็สวยดีนะ เรามาดูแฟชั่นกัน โอเคมีชุดใหม่มาด้วยนะ มีแต่ชุดสวยๆเลยอันนี้ก็ diamond ไม่เอาดีกว่า diamond skin ปืนนี้ก็ไม่เอา อะไรเนี่ยนี่คืออะไร ปากกากระดาษ วาดรูปอ๋อน่าจะเป็นชุด อ่า ว่าแล้ว ชุดไมครับ กอนจิไมครับไงทุกคนคิดว่าเหมือนไหม <laughs> กอนจิไมครับทุกคนคิดว่าเหมือนไหม <laughs> สำหรับพี่แล้วคิดว่าเหมือนนะ ชุดนี้สวยมากเลยมาเรามาดูโกกัน โอเคโกนี่พี่ก็ได้รับไปแล้วนะครับผม อ่าเรามาดูกิจกรรมเผื่อที่จะได้รับอะไรของฟรีนะครับผม นี่ก็ยี่สิบสี่เมษายนนะครับผม login รับไอเทมนะครับ แค่เข้า login เกมรับเลย เอ้าทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็มีอ่า นี่คืออะไรไอเทมอะไรกงรู้น่าจะเป็นหมัดหรือว่า ชุด ของตัวผู้หญิงนี่นะครับผม เอ๊ะแล้วกดเข้าไปดูเลยดีกว่า อ๋อวันที่ยี่สิบสี่เราเข้ามาเราก็สามารถกดรับได้เลยมันก็กิจกรรมไอ้นี่แหละนะ นึกว่ากิจกรรมอะไร ได้รับซูทรับหมัดอะไรนี่ต่างๆก็น่าจะดีเนาะ นึกว่าจะได้รับตาล่าอะไรเนี่ย <laughs> ถ้ารับตาล่านี่โอ้โหยอมไม่ไหว เกลือเกิน อ่าคลิปนี้นะ ไม่อยากอัดคลิปยาวนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับโค้ดไอเทมที่จะปักหมุดลงด้านล่างใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปนะผมบ๊ายบาย